สวัสดีค่ะ มาเรามาให้เทคนิค part ที่ หก กันดีกว่านะคะ มาค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ของเมื่อวานนะคะ ถ้าทำ part ที่ หก น้องๆคะ part ที่ หก เราจะต้องอ่านทั้งหมด ห้ามเว้นแม้แต่ประโยคเดียวนะคะ ค่อยๆไล่ไปเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องอ่านให้ได้ไวที่สุดนะคะ พยายามอ่านทับศัพท์ไปเลยนะคะ แล้วก็อ่านจากอังกฤษเป็นอังกฤษนะคะ มา มาดูกันค่ะ อันนี้เขาบอกว่า below นะคะ ข้างล่างนี้เนี่ย เป็น some preliminary conclusion นะคะ เป็นการสรุปเบื้องต้นนะคะ และก็ recommendation นะคะ และยังเป็นการแนะนำนะคะ based on our analysis ก็คือบนพื้นฐานของการวิการวิเคราะห์ของพวกเรานะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการดีไซน์ของ Book Site Visitor Bureau เว็บไซต์นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะ เป็นการสรุปเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เป็นการให้คำแนะนำเกี่ยวกับดีไซน์นะคะของเว็บไซต์ จากนั้นอ่านต่อไปเลยค่ะ เขาบอกว่า first นะคะ ขั้นตอนแรกเลย the site is not as จุดๆ as it should be นะคะ คือเว็บไซต์เนี่ยมันไม่จุดๆเท่าที่มันควรจะเป็น มันไม่อะไรดีคะ ถ้าน้องเจอ as กับ as นะคะ ถ้าเจอ as กับ as แบบนี้มันเป็นคำที่เปรียบเทียบ คำที่เปรียบเทียบนะคะ เขาจะเปรียบเทียบ adverb กับ adjective เท่านั้นนะคะ ดังนั้นน้องมาดูซิว่าแล้วถ้ามันมี verb to be แบบนี้ ถ้ามี verb to be อยู่แบบนี้ ต้องตามด้วย adjective เสมอเลยค่ะ ถ้ามี verb to be แบบนี้ตามด้วย adjective เสมอ ซึ่งข้อสอบออกแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งข้อไหนเป็น adjective ดูซิ ข้อที่เป็น adjective ก็คือ effective นี่ effective นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าถ้าพี่หนูไม่รู้ล่ะว่า effective ใช่ หนูก็ดูที่คำว่า ly ก่อน ถ้าหนูเจอคำว่า ly ปุ๊บ ly ถ้าเจอ ly แบบนี้เป็น adverb ถ้าเราตัด ly ทิ้งนะคะ จะเหลือ adjective ค่ะ ดังนั้น effective นะคะ แปลว่าไม่มีประสิทธิภาพมากเท่ากับที่มันควรจะมีนะคะ จากนั้นอ่านต่อค่ะ เขาบอกว่าฉันแนะนำอ่ะพวกเราแนะนำให้อัปเดต its appearance อัปเดตเเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของมันนะคะ แล้วก็ให้เพิ่ม adding อะไร ให้เพิ่ม information that meets the demands of today tourists นะคะ ก็คือให้เพิ่มข้อมูลนะคะ ให้มันให้สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า note also that ส่วนใหญ่มันจะเป็น note that แบบนี้นะ น้องๆจะเป็นคำเชื่อมนะคะ note that your organization's logo โลโก้ขององค์กรของคุณเนี่ย มัน is not used consistently จุดๆ your website มันไม่ได้แบบว่า ใช้เหมือนกันสม่ำเสมอตลอดทางเว็บไซต์ ตลอดทางเว็บไซต์เนี่ยเขาใช้คำว่า throughout ค่ะ upon เนี่ยแปลว่าเมื่อ upon แปลว่าเมื่อเหมือนคำว่า when นะคะนะคะ toward แปลว่าไปยังเกี่ยวกับนะคะ แปลเหมือนกับ about นะคะ ส่วน among เนี่ยแปลว่าท่ามกลางนะคะ among แปลว่าท่ามกลาง ซึ่งท่ามกลางนะคะน้องจะต้องตามด้วยคำนามเติม s จะเป็นคนก็ได้หรือเป็นสิ่งของก็ได้ แต่ท่ามกลางจะไม่ได้ใช้กับเวลานะ จะใช้กับแค่คนและสิ่งของค่ะ ทีนี้ throughout throughout ใช้กับกระบวนการนะคะ หรือใช้กับสิ่งของใช้กับอะไรต่างๆ ได้หมดเลย ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าโลโก้ของคุณเนี่ยไม่ได้ใช้ตลอดทั่วทั้งเว็บไซต์นั่นเองนะคะ จากนั้นอ่านต่อค่ะ เขาบอกว่า you should also consider supplementing น้องๆสังเกตนะคำนี้ออกข้อสอบ consider ตามด้วย ing เสมอค่ะ คุณควรจะพิจารณาเรื่องการเพิ่มการเสริมนะคะ supplement มาบ่อยครั้งที่แล้วน้องก็มาถามพี่ inbox ตามหลังว่าพี่หญิง supplement คืออะไรนะคะ ก็คือเพิ่มเติมส่วนเสริมเห็นไหมคะ วิตามินที่เรากินอัดเข้าไปอ่ะเขาเรียกว่า supplement นะคะ โอเค เขาบอกว่าคุณควรจะพิจารณานะคะ ให้เพิ่มรูปภาพ imagery รูปภาพที่ใช้ในการโปรโมท the city ที่ใช้ในการโปรโมทเมืองนะคะ แล้วเขาก็พูดจุดๆๆอ่ะให้เราเติมประโยคลงไป แล้วประโยคข้างหลังก็พูดว่า we นะคะ we therefore ดังนั้นค่ะ ดังนั้นเราจึงแนะนำให้อัปโหลดนะคะ ให้อัปโหลดวิดีโอที่ถูกทำอย่างมืออาชีพนะคะ ให้เข้าไปนะคะ feature featuring the various attractions Booksite has to offer นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้ทำวิดีโอเนี่ยที่ถูกทำโดยมืออาชีพนะคะ ที่มีสถานที่ที่น่าสนใจที่น่าดึงดูดเนี่ยหลากหลายให้เพิ่มเข้าไปตรงนั้น ดังนั้นประโยคแรกบอกว่าคุณควรจะเสริมรูปภาพนะ ประโยคข้างหลังบอกว่า ดังนั้นเราเลยแนะนำให้คุณอัปโหลดรูปอัปโหลดวิดีโอนะคะที่มีความ professional ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะต้องใส่อะไรดีตรงกลางนะคะ ประโยคแรกข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประโยคบอกว่า no photos can be used without my written authorization เขาบอกว่าไม่มีรูปภาพไหนเลยที่จะสามารถถูกใช้ได้โดยปราศจากการลงลายเซ็นอนุญาตของฉันก่อน ข้อนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ B บอกว่า a display of photos is not enough นะคะ ก็คือรูปภาพที่มีตรงนั้นน่ะ มันไม่เพียงพอที่จะ attract ที่จะดึงดูด prospective visitor ที่จะดึงดูด เหมือนกับผู้ที่มาเยี่ยมชมที่เราตั้งใจจะให้เขาเห็นอะไรแบบนี้ ดังนั้นข้อ B นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ น้องสังเกตนะว่าเวลาพี่แปลเนี่ยพี่ไม่ได้แปลแบบตรงตัวแบบแปลอังกฤษเป็นไทยเลย เพราะจริงๆแล้วคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยหนึ่งคำมันสามารถแปลได้หลากหลายนะคะ และการเรียงประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้เรียง ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เรียงเหมือนภาษาไทยนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษ พี่ก็จะแนะนำให้พวกเราอ่านอังกฤษเป็นอังกฤษไปเลย คืออ่านทับศัพท์แล้วก็ตีความแบบฝรั่งของเขาไปเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปถ้าเราไปเรียนพูดกันในคอร์สนะคะ เราก็จะไม่ต้องกลับมาคิดเป็นภาษาไทยแล้ว เพราะมันเรียงไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเรียนเป็นแบบฝรั่งเรียนไปเลย ฝรั่งเขาพูดกันยังไง เราจะเรียนแบบนั้นเลยนะคะอ่ะต่อไปข้อ C เขาบอกว่า a systematic way of filing photos is essential for easy retrieval นะคะ retrieval นะคะ เขาบอกว่า a systematic way นะคะ ก็คือทางที่มันมีเขาเรียกว่าเป็นระบบนะคะ วิธีที่เป็นระบบในการที่จะใส่รูปภาพเข้าไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ที่จะทำให้ง่ายต่อการแก้ไข อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเนาะ ต่อไปข้อ D ค่ะ เขาบอกว่า photos นะคะ รูปภาพที่เราไม่ได้อ่ะ that were not in the proper format have been rejected ก็คือเขาบอกว่ารูปภาพที่ไม่ได้อยู่ใน format อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมนะคะ ก็จะถูก reject ถูกปฏิเสธออกไปนะคะ ต่อไปค่ะเราอ่านต่อเลย เขาพูดว่าอ่ะแล้วเขาก็จุดจุดจุดเป็นคำเชื่อมนะคะ เขาพูดต่อว่าเราแนะนำให้เพิ่มเพจเข้าไปในเว็บไซต์ด้วยนะ ที่อนุญาตให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยหรือคนที่มาเยี่ยมชมในเมืองนะคะ ให้เขาอัปโหลดรูปภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็วิดีโอของสถานที่ที่น่าสนใจในเมืองที่เขาแบบถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยให้เพิ่มเพจนี้เข้าไปนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยมันน่าจะเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเป็นให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่านอกจากที่จะให้เพิ่มวิดีโอแล้วก็เพิ่มเพจด้วยนะ เพิ่มหน้าที่มีคนในเมืองอ่ะสามารถเอารูปเอาวิดีโอที่ตัวเองถ่ายอ่ะใส่เพิ่มไปได้ ดังนั้นการที่เราจะบอกเออความเขาเรียกว่า ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เราจะต้องใช้คำเชื่อมอะไร ข้อ A so that นี่ออกข้อสอบบ่อยมากแปลว่าเพื่อที่จะเคยออกเป็นคำตอบด้วย ข้อ B in addition อันนี้ก็เป็นคำตอบเหมือนกันค่ะ แปลว่ามากไปกว่านั้น นี่ตอบข้อ B เลยนะคะ เป็นการให้เหตุผลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนข้อ C ค่ะ to clarify อันนี้แปลว่าเพื่อที่จะทำให้ชัดเจน เพื่อที่จะทำให้ละเอียดขึ้น แล้วก็ข้อ D นะคะ after all ก็จากทั้งหมดนี้นะคะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็ตอบข้อ B นะคะ โอเค สำหรับ part ที่ หก นะคะ ทุกคนจำเป็นที่ต้องอ่านไป อ่านตีความไปทีละประโยค ทีละประโยคนะคะ ห้ามเว้นแม้แต่หนึ่งประโยคเลยนะคะ หลายๆคนพิมพ์เข้ามาบอกพี่บอกว่าหนูชอบ part นี้นะคะ แต่หลายคนก็บอกว่า part นี้นี่แหละเป็น part ที่ทำให้เราเสียเวลาเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่ามันจะต้องได้อ่านนั่นเอง ดังนั้นถ้าใครที่ไม่แม่นทั้งคำศัพท์ ไม่แม่นทั้ง grammar แล้วก็ตีความไม่ค่อยเก่งเนี่ย part นี้ก็จะทำให้พวกเราเสียเวลาเยอะมาก น้องๆไปเอาเอาเวลาน้องเนี่ยไปทำโฟกัส part ห้าแล้วก็โฟกัส part ที่ เจ็ด ดีกว่านะคะ เพราะ part นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรวมแล้วก็เขาก็จะมันมีทั้งหมด สี่ ข้อเนาะเขาก็จะค่อยๆไล่ความความยากขึ้นไปทีละข้อนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย